เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวนพื้นที่กว้างขวางถึง2ไร่2งาน กับอีก55ตารางวาครับมีพื้นที่เหลือเยอะครับเอาไว้ปลูกพืชผักผลไม้ปลูกสวนกันได้แบบสบายๆเลย พื้นที่เยอะก็ทำประโยชน์ได้เยอะครับและในสวนก็ยังมีบ่อน้ำด้วย ไว้ดึงน้ำไปรดต้นไม้ในสวนครับหรือจะเลี้ยงปลาปลูกบัวทำศาลานั่งเล่นก็ชิลไปอีกแบบนะครับ ตัวที่ดินติดถนนคอนกรีตถนนดีเดินทางสะดวก มีรั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจนพื้นที่2ไร่กว่าครับ ขนาดตัวบ้าน110ตารางเมตรครับตัวบ้านนะครับ110ตารางเมตรมี2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวไฟฟ้าประปาพร้อมเข้าอยู่ได้เลย สวยด้วยบรรยากาศดีด้วยนะครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย หลังนี้อยู่ไม่ไกลจากอบต.นาเลิกครับใกล้กับวัดเนินแร่ใกล้มหาลัยการอาชีพพนัสนิคม ใกล้ตลาดเกาะโพครับและก็ถนนสาย331พิกัดอยู่ตำบลนาเลิกครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่เข้าไปดูสถานที่จริงก่อนได้ครับบ้านบรรยากาศดีมากเงียบสงบเจ้าของขายเองเลยนะครับแปลงนี้ราคาดีแน่นอนครับสำหรับโซนนี้2ไร่2งาน55ตารางวาขายกันเพียง 3,700,000 บาทเท่านั้นครับตอนนี้นะครับ 3,700,000 บาทเคยขายอยู่ 3,950,000 ครับแต่ตอนนี้ขายกันลดราคาสุดๆเลย 3,700,000 บาทซื้อตอนนี้คุ้มแน่นอนครับ วิวดีบรรยากาศดีครับสไตล์บ้านสวนรีสอร์ทสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ